เอาเลยครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านเลยนะผมเดี๋ยวนี้พบกับ game โปเกมอน heartgold ใน part ที่ 20 นะครับโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับเราน่าจะไปจับโปเกมอนในตำนานนะแต่ว่า เราต้องย้อนกลับไปที่ เมืองปัจจุบันเราก่อนนะ เดี๋ยวนะ เราต้องไปทางใต้น้ำ เดี๋ยวนะ เราต้องนั่งรถไฟไปลงสถานีไหนวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรานั่งรถไฟไปครับ เฮ้ยที่นี่ไม่ใช่ นั่งทางไหนวะเนี่ย ทางนี้มีที่นั่งวะเนี่ย สวัสดีเพื่อนว่าไงใครโทรมาวะ โอ้ ไม่มีอะไรเลย ไร้สาระมาก เดี๋ยวนะตรงไหนวะเนี่ย นี่ปะ รถไฟใต้ดินอ่ะโอเคนี่ไง ไปได้แล้วนะโอเคครับ ไปเว้ย รอรถไฟก่อนนะครับว้าวมาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหรถไฟฟ้าแรงสูง แป๊บเดียวถึง สุดยอดรถไฟความเร็วนั่น คืออะไรกัน อ้าวโอเคครับเรามาโผล่ที่เมืองนี้นะครับท่านผู้ชมจำได้หรือเปล่านะครับเมืองนี้ สุดยอดเลยครับ มาถึงเร็วทันใจนะครับ ผมจะบินมาก็บินไม่ได้เพราะว่าอะไรหนึ่งก็คือว่า เดี๋ยวนะ ข้างล่างไปได้เหรอ ผมจะบินมาก็บินมาไม่ได้นะครับหนึ่งก็คือ ผมต้องเดินทางไกลมากครับเพราะว่ามันเป็นแบบว่าโลกที่ข้ามเมืองกันนะ โอเคเดี๋ยว8อันเหลือ7อันเองอ่ะจะพอไหมเนี่ย ตรงนี้มีโปเกมอนว่ะ นักเก็ต โอเคเอาไปขายได้นะครับได้แค่500เท่านั้นแหละนะครับเพราะเท่าที่ผมจำได้ว่าผมขายได้เท่านั้นเอง เว้ยเนี่ย นี่มาอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว นี่ผมมาไหนเนี่ย เอาวะ สองคนลุม มาเลยเพื่อน เวลแค่นั้นเองเหรอเพื่อน จะทำอะไรฉันได้วะ โอ้ยตายแล้ว60แล้วครับลาล่าเรา เอาไว้จัดการได้อยู่ ตัวนี้ก็จัดการตัวเดิมไปนะ น่าจะตายครับ เพราะว่าเวลน้อยกว่าเราหลายเท่า เราจะไม่เคยมาเจอไง เราต้องเลยต้องต่อสู้เขาสักหน่อย เอาละ เดี๋ยวนะ ผมลืมทางไปหา ว่าไงเพื่อน กระโดดมีอะไรครับ ว่าไงครับ มีอะไรครับ ล้อมผมไว้งี้ ต้องการอะไรครับเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมต้องหาทางลงน้ำว่ะ ทางลงน้ำ เดี๋ยวตรงนี้ก่อน หวังว่าจะไม่มีอะไรนะ โอเค ได้ของมาครับ เราเดินได้นะ แต่ว่าคงไม่มีอะไรแล้วตรงนี้ เป็นทางดักควายนะ <laughs> เดี๋ยวนะ โปเกมอน โอเค เราต้องไปงี้ เดี๋ยวออกไม่ข้างครับ มันจะมีน้ำวนอยู่นะครับ เห็นนะ น้ำวนตรงนี้มันดำน้ำลงไปได้ ทางนี้ไม่น่าใช่ ต้องใช้จักรยานว่ะ เดินช้ามาก ที่นี่ไม่ใช่ เดี๋ยวหาทางไปก่อน โอเค ทางนี้ไม่น่าใช่ ทางนี้ออกไปได้ใช่ไหม เดี๋ยวนะ เราจะไปลงน้ำได้ยังไงอะ อ๋อ ทางนี้ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมต้องหาทางลงน้ำอ่ะ ลงได้ปะวะตรงเนี้ย เฮ้ย อยากลงน้ำอ่ะ <laughs> มีโปเกมอนเยอะแยะเลยครับตรงนี้ เป็นสถานที่ไว้เดินเล่นใช่ไหมเนี่ย ตันว่ะ เว้ยไม่ใช่ที่นี่อีกแล้ว เราต้องหาทางลงน้ำวนให้ได้ อ๋อ นี่ไงเนี่ย เมืองนี้ เมืองนี้ โอเค เก็ตละ เมืองนี้มาได้ครับ ลงได้ น่าจะใช่นะ อ่ะ ลงเลยแล้วกันครับ ไปเว้ย ใช้ของด้วย เหลือแค่6อันเอง หวังว่าจะพอนะ สำหรับการเดินทาง เฮ้ยอยู่อ๋อมันอยู่ในนี้ นี่ครับโอเค ลงน้ำวนไปเลย เอ้ยมันไม่ใช่ลงนี่หว่ามันโต้น้ำเดี๋ยวเราจะโต้ตรงข้ามทำไมวะเนี่ยเราต้องโต้ตรงนี้ดิ เดี๋ยวเข้าไปในนี้กันนะครับท่านผู้ชม ในนี้มันจะมีโปเกมอนในตำนานอยู่ตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวมารู้กันนะครับว่ามันคืออะไรกันแน่ จังหวะนี้ สนุกแน่นอนครับ เอาเว้ยเข้าไป เป็นโลกใต้น้ำ ผมมีถ้ำด้วยนะ ค่อยๆเดิน โห <coughs> อันต้าบอลครับ เฮ้ยว่าแต่เรามี เว้ยเนี่ยบั๊กอีกแล้วครับท่านผู้ชม สักครู่นะ โอเคกลับมากันต่อนะครับ ผมลืมไปเลยว่า ผมมี อันต้าบอลนิดเดียวเอง เดี๋ยวนะ มีนิดเดียวเองนะ เดี๋ยว อันนี้ผมเดินไปไหนของผมวะเนี่ย เราต้องไปให้ได้อะ เราไม่มีท่าแฟดด้วย มาลองขึ้นมา อันนี้ผมไปมั่วเลยเนี่ย มันมีปากทางออก ผมไม่รู้ว่าปากทางออกนั่นจะพาผมไปไหนนะฮะ แล้วก็ไม่รู้ว่า ไอ้ถ้ำนี้จะพาผมไปไหน <laughs> เหมือนกัน ผมมองไม่ค่อยเห็นเลย <coughs> เดี๋ยวนะ ของหมดเร็วมากอะ่ะ นี่ไม่คุ้มกับการเดินถ้ำอันนี้เลย ลงด้านล่างได้ใช่ไหม เอาจริงดิ แล้วโผล่มาที่ไหนครับเนี่ย นี่มันอะไรกันวะเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวขอลงไปก่อนแล้วกัน ต้องค่อนข้างเดินไกลเลยเนี่ย ด้านข้างนี้มีทางออกไหมไม่มี แต่มีทางขึ้นนะครับ อ่ะเราต้องลงน้ำ โอเคครับเจอต้าบอลฟรี2ลูก เดี๋ยวลองอีกออกอีกทางนึงนี่มันคือทางไหนวะเนี่ย ทางเนี้ยออกไปไหนเนี่ยออกมาที่นี่คงไม่เจอครับโปเกมอน มัน <coughs> ต้องอยู่ในนั้น นะครับ ผมว่ามันต้องอยู่ในนี้แหละ เดี๋ยวลงล่างใหม่ แล้วก็หาทางขึ้นไปได้นะครับ มองไม่เห็นบันไดเลย อ๋อผลักหินนี่ได้ใช่ไหม โอเคลองผลักดู ตันดีครับจังหวะนี้ เว้ยเนี่ย เฮ้ยไปไม่ได้ แสดงว่าผมเดินผิดทางนะครับไม่งั้น มันถึงจะไปไม่ได้โอเค เข้าใจความหมายแล้ว <coughs> เสียงจะหายไปไหนเนี่ย โอเคสักครู่นะครับ เพราะว่า มันต้องกลับไปโอเคครับเรากลับมาที่หน้าถ้ำอีกเหมือนเคยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราต้องเดินทางให้ดีนะเพราะว่า เดี๋ยวหลงแน่นอนจังหวะนี้ ค่อยๆเดินเด้อ <coughs> น่าจะเป็นทางนี้แหละนะครับ น่าจะถูกนะ โอเคของหมดแล้วว่ะ น่าจะถูกต้องนะผมว่า โอเคลงนี้ได้ไหม เย้โอเค นะเดินมาทางนี้แล้วน่าจะถูกครับท่านผู้ชม เดี๋ยวค่อยเดินดีๆ ระวังให้ดีครับใครวะเนี่ย สวัสดีลุง อ๋อนี่ยังเป็นขนนก โอเคการที่จะจับโปเกมอนแต่ละตัวนี้มันต้องใช้ ขนนกนะครับในการจับ โอ้ว้าวท่านผู้ชมดูนั่นสิ มันสวยมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ ได้ candy มาอีกแล้วครับแสดงว่าอยู่ด้านล่างแน่ๆ โอ้โหมีการแบบว่ากระตุ้นต่อมให้เราอยากได้ด้วยนะ คุ้นๆนะเนี่ยตรงเนี้ย ผมจะไปได้ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหม นั่นมันคือโปเกมอน ที่เราต้องตามหา หวัดดี ฉันมาหานายนะเพื่อน ก่อนที่จะสู้กันนี่ฉันขอเซลฟี่นายสักรูปได้ไหมเนี่ย เราจะมาเซลฟี่ด้วยกันนะปุ๊บปุ๊บ เราต้องไปท้าตึงๆหน้าครับจังหวะนี้ มาแล้วครับเทพ โอ้โหลูเกียเวล70เอาว่ะ หวังว่าจะไม่ตายนะเพื่อนโอ้โหโดนท่านี้ เรียกยมบาลได้เลยครับ ท่าแรงมาก โอ้โหจะจับไหวไหมเนี่ยลูเกียเนี่ย เก่งมากเลยเนี่ย จะตายป่าวะใช้ท่าเนี้ย ไม่ตายครับ โอ้โห โอ้โห ท่านี้ร้องเรียกหาพี่ได้เลยครับจังหวะนี้ เก่งมาก เดี๋ยวบอลจับเลยแล้วกันเพราะว่า ดูจากท่าทางก็น่าจะแพ้ทางอาตาบอล ไม่น่าใช่ <laughs> โอเคสู้ๆ โอ้โหนิดเดียวเอง ท่าแรงมากเลย <coughs> ลูเกีย ใจเย็นเพื่อน โอเคครับเดี๋ยวนะไม่ตู้ ต้องจับ โหลูกนี้ไม่ได้ผลว่ะเจอท่านี้ แรงมากอะเพราะว่า มันโจมตีแบบว่า ต้องทำท่านั้นให้หมดก่อนนะฮะเราต้อง ต่อต้านท่านี้ให้หมดก่อน โอเคจับไปเรื่อยๆ โอ้โหนิดเดียวเอง เอาเว้ยสู้ๆ ขอร้องเพื่อน เราต้องใช้ไม้ตายเดิมตัวเอง มาอยู่เขานะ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 ฉันขอร้องนะ มาอยู่ด้วยกันนะ ฉันรับรองว่าฉันจะเลี้ยงนายอย่างดี เอานายมาเข้าเป็นเพื่อนของเรา จะบินไปด้วยกัน นะจ๊ะ เราจะบินโบยบินไปด้วยกันนะเพื่อน นายต้องเชื่อฉันสิ นายต้องเชื่อ นายต้องเชื่อฉันสิ เอาดิตำนานเจอตำนานเหรอดิ ตำนานแต่ตำนานตัวนี้ไม่น่า จะลูเกียสู้ลูเกียไม่ไหว ตำนานตัวนี้ไม่น่าสู้ลูเกียไหว โอเคครับ ตำนานตัวนี้ไม่น่าจะสู้ลูเกียไหวเพราะว่าเป็นธาตุน้ำไอ้ธาตุไฟ ตัวเอง มาอยู่เขานะฉันขอร้อง เมียกระบอลกระจอกจับ <laughs> ผมจะหยาบกูไหมเนี่ย ดูครับ เกือบด้องเหมือนกัน ขอร้องเพื่อน มาอยู่กับเรานะ มาอยู่กับเรานะเดี๋ยวเราจะเอาเข้าเป็นเพื่อนเรา นะเพื่อน โอ้โหจับยากมากท่านผู้ชม เจอท่านี้มันแทบเรียกพี่ ขอร้อง ขอร้อง ลูเกีย นายเข้าใจความหมายของเราปะเนี่ย ฉันขอร้อง ได้ปะ จับยากจริงๆครับ ยอมรับเลย ระเบิดทุกลูกเลยอะคิดดูดิ บ้าไปแล้วครับ โอ้โห ไม่อยากจะเชื่อเลย ไม่กระดิกเลยอะทางนิดเดียว หรือว่าเพราะเราเอาโปเกมอนที่ไม่ถูกกันลงมาวะ เกี่ยวไหมเนี่ย อาจจะเป็นไปได้เนี่ย โอ้โหเดี๋ยว30ลูกเองอะ ไม่เอานะเว้ยเพื่อน ไม่เอาไม่เอาไม่เอา หรือว่ามันเกี่ยวกับโปเกมอน ที่เราลงมาวะ เกี่ยวปะเนี่ย ไม่ถูกกันเดี๋ยวเปลี่ยนโปเกมอนก่อน อาจจะเกี่ยวก็ได้นะไม่ถูกกัน นะครับอาจจะใช่ เดี๋ยวลองดู ไม่ได้ว่ะไม่เกี่ยวแล้วไอ้พวกผมว่าไม่น่าเกี่ยว <laughs> เหลือ26ลูกเองอะ โอ้โหไม่กระดิกเลยอะสักนิดนึงก็ไม่ได้ โอ้โหขอร้องเถอะเพื่อนลูเกีย ได้โปรด ไม่ชิบหายเลยท่านผู้ชม สักครู่นะครับโอเคครับท่านผู้ชม เรามาจับลูเกียอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้แหละครับ เราต้องเอาชนะให้ได้ มาเลยเพื่อน เราต้องจับให้ได้ครับต้องเป็นเพื่อนเราเท่านั้น ลูเกีย น้าต้องเป็นเพื่อนเรานะเว้ย ฉันขอร้อง โอเคท่านี้ หวังว่าจะได้ผลนะ อีกทีนึง โอ้บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วครับผู้ชมหาย บทจะแรงก็แรงไปเลยนะท่านี้ ก็ให้ตายเถอะ เวร <laughs> สุดยอดมาก โอ้โห แล้วทำไงดีครับ โดนหนักอะโดนท่าหนักว่ะ เอาว่ะ ลูเกียชาร์จแล้วว่ะ อีกทีนึงไม่น่าตาย ผมมาตาย เว้ยเนี่ย ตรงนี้ท่านี้จะตายป่ะ เบามากเลยท่ากัดดีกว่า โอ้โหโดนท่านี้หนักนะเนี่ย โอเคเกือบตายครับ เดี๋ยวเพิ่มเลือดตัวเองก่อน <coughs> ให้ตัวเองก่อนเพิ่มเลือด เพิ่มอะไรให้ตัวเองอะ โอเคเพิ่มเลือดก่อนแป๊บนึงนะ โอ้โหโดนท่าใหญ่วะ ท่านี้ไฟกระพริบได้เลยเนี่ย เอาเว้ย เย้อู้ ลูกแรกได้เลยว่ะ สุดยอด ลูเกีย ฉันตั้งชื่อว่า ฉันก็ตั้งชื่อว่านายว่าคัดเกียร์ เยี่ยมมาก คัดเกียร์ นายต้องเป็นเพื่อนเราครับเรียบร้อยครับท่านผู้ชม หนทางที่ยากลำบากนะครับเราก็ผ่านพ้นมาได้ โอ้ยชิด ออกตรงนี้ไม่ได้เหรอออกไม่ได้นะ งั้นต้องขึ้นด้านบนนะครับ โอ้โหไม่ก็สุดยอดมากๆ แถมของหมดมาเจอโปเกมอนอีก จัดให้ ไอ้ยะโดนท่าน้ำแข็งว่ะ เรียบร้อยครับ สุดยอดมากเลย เอาชนะมาได้นะครับ ประเดิมลูกแรกก็ได้เลยครับท่านผู้ชมสุดยอดมากๆ เอาของก่อนนะ ของต่างๆนี่ผมไม่ได้เก็บเลยนะเพราะว่าประเด็นแรกก็คือ ผมตายนะครับ ไม่เดี๋ยวนะ ทางนี้ไปได้เหรอ เอาชิบหายแล้ว โดดลงมาทั้งนั้น โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะออกจากที่นี่นะครับท่านผู้ชม ไปกันดีกว่า เย้ โอเคครับเดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะ ได้เพื่อนเพิ่มมาแล้ว1 คนครับ ว่าแต่เราจะแทนใคร แทนโปเกมอนนกไปแล้วกันเนี่ย เพราะว่าเราจะเอาคัดเกียร์เป็นเพื่อนนะครับ ฮิวแป๊บนะฮะ นั่นแหละถูกต้อง ดีมาก ป่ะ เอาตัวไอ้นี่ออกไป ฉันขอโทษนะที่ฉันต้องส่งนายกลับบ้านเกิด โอเคเพราะว่าเราต้องการเอาคัดเกียร์มาเป็นเพื่อน เดี๋ยว คัดเกียร์ ตัวนี้ยังไม่เอาครับเป็นธาตุน้ำ นี่ดีกว่า เราต้องใส่ท่าบินให้เขา เดี๋ยวนะท่าบินก็ ท่าบินอยู่แถวนี้ เป็น เลยไปละ HM02 ครับHM06 นี่ผมยังไม่ได้ไปเอาเลย ลูเกีย เอาแทนท่าไหนดี แทนท่านี้แล้วกัน เย่เรียบร้อยครับ ทีนี้ล่ะครับได้เพื่อนเพิ่มมาคนหนึ่งแล้ว นะครับเป็นตัวหนึ่งไม่ได้เรียกคน เป็นโปเกมอนในตำนานเนี่ย โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะเดี๋ยวครั้งหน้าจะเป็นโปเกมอนตัวไหนที่ผมต้องไปจับหรือจะไปดูยิมไหนก็ ถ้าเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์กันได้นะท่านผู้ชมครับก็หวังว่านะเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเพราะว่ามันเย็นแล้ว บ๊ายบายครับผม